จากข่าวนะครับผมอันนี้เป็นข่าวด่วนเหมือนกันว่า Ripple ชนะคดีแล้วนะครับศาลตัดสินไม่ใช่หลักทรัพย์ XRP น่าจะได้รับการตอบรับจากตลาดพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราไปลองเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมว่าขยับขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ไม่น่าทำไมช่วงเวลาของตัว leverage นะครับผมของตัว Binance ถึงไม่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดนิดนึงนะครับในช่วงเวลาที่ XRP นะครับผมมีการดันขึ้นของราคานะฮะ บวก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้อยู่นะครับผมจากราคาเดิมของมันนะครับผม เอ๊ะ ราคาเดิมมันเท่าไหร่วะ จำราคาเดิมไม่ได้ ราคาเดิมมันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์อ่ะ ประมาณสามดอลลาร์นะฮะ มีโอกาสกลับไปใน all time high เดิมไหม ผมยังมองว่าเป็นไปได้ยากนะครับผม เพราะอย่างไร เพราะอย่างไรเหรอครับ อย่างแรกเลยคือตัว XRP นะครับผมมีเจ้านะครับ มีเจ้าตลาดนะฮะ เจ้าตลาดคือเจ้าของแม่งเนี่ยแหละนะครับผมเป็นเจ้าตลาดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวระบบของมันนะครับผมถึงแม้จะเป็นเหรียญก็จริงนะแต่เนื่องจากว่าใช้เวลาของชั้นศาลนานเกินไปพอสมควรนะครับผมทำให้ระดับของราคาของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นระดับราคาที่น่าสนใจขนาดนั้นนะตอนนี้นะครับผมแต่ยังไงก็ตามในสำหรับตัวผมนะครับผมก็ยังมองดูต่อนะครับผมว่าสุดท้ายแล้ว XRP จะไปถึงจุดไหนของ Ripple นะครับผม ถามว่า ผมย้ำเสมอนะครับผมว่าถ้ามันไม่มี use case ในการใช้งานนะครับผม XRP ก็เป็นเหรียญ XRP นะครับผมแค่เหรียญเก็งกำไร เดือดๆเลยนะครับผม ยังไงก็ตามสำหรับใครที่ชื่นชอบ XRP ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ XRP นะครับผมที่ผ่านพ้นคดีไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ